หมกหัวปลีใส่หมู เมนูบ้านๆ อร่อยมาก ทำกินง่ายๆเลย ใส่เครื่องแกง ใบแมงลัก ต้นหอม น้ำปลาร้าสักหน่อย หอมฉุยเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแช่หัวปลี เราจะใส่น้ำเปล่า เกลือป่น มะนาวค่ะ หัวปลีของเราจะได้ไม่ดำ เวลาหมกออกมาสีสวยน่าทาน นี่ค่ะ หัวปลีสองหัว ปอกเอาส่วนแก่ๆออกหมดแล้วนะคะ นำมาผ่าครึ่ง ผ่าเสร็จต้องรีบนำลงแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ หัวที่สอง ผ่าแล้วรีบใส่เลยค่ะ ถูๆ เขาดำเร็วมากนะคะ ต้องรีบใส่ เสร็จแล้วก็นำมาผ่าครึ่งอีกทีค่ะ นี่ค่ะ แล้วนำไปแช่ ทุกครั้งที่ผ่าหรือหั่นต้องรีบแช่ก่อนแล้วนำมาหั่นใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำเอาเกสรที่แก่ๆออกค่ะ แม่บ้านไม่ทานนะคะ ที่เหลืออ่อนๆก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราหั่นค่ะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเสร็จก็ต้องรีบนำไปแช่ในน้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้ ทำแบบนี้จนหมดค่ะ ทำเสร็จจนหมดเรียบร้อยเราก็แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตะไคร้สี่ต้น ซอยค่ะ ข่าสามแว่น ซอยให้ละเอียดเลยค่ะ จะได้ตำง่าย พริกแห้งเม็ดเล็กค่ะ เกลือป่น ตำให้ละเอียดค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ ข่าที่เราซอยไว้ใส่ลงไป ตะไคร้ ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างละเอียดเข้ากันดี เสร็จแล้วใส่พริกแดงจินดาค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมจีนค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีและละเอียดดีค่ะ เสร็จเรียบร้อย นำหัวปลีที่เราหั่นไว้เทลงอ่างผสมค่ะ ตามด้วยหมูค่ะ แม่บ้านใช้สันคอหมูสับหยาบๆนะคะ ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่สองฟอง น้ำปลาร้าค่ะ หนึ่งถึงสอง ทัพพี จัดไปค่ะ น้ำตาลทราย กะทิค่ะ ใครไม่ทานปลาร้าก็ใช้เป็นน้ำปลาอย่างเดียวได้ค่ะ ใช้ความเค็มจากน้ำปลาแทน น้ำปลาร้าที่แม่บ้านใช้ไม่เค็มมาก จะนัวๆ แม่บ้านจะเพิ่มน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะ ทำให้หมกของเราข้นขึ้นค่ะ ไข่ไก่กับแป้งข้าวเจ้านะคะ ทำให้เขาเหนียวข้น อร่อย คนให้เข้ากันดี เสร็จแล้วใส่ต้นหอมค่ะ ใบแมงลัก บางคนก็ใส่ผักชีลาวลงไปด้วยนะคะ แต่แม่บ้านไม่ค่อยชอบทาน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราไปห่อกันนะคะ นำใบตองวางทางนวลเข้าหากัน ลายสลับกันค่ะ ตักหมกลงวางใส่ลูกโดด เสร็จแล้วจับขึ้นมาทบแบบนี้ รวบหัว รวบท้ายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่บ้านก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ เสร็จแล้วเอาสายคาด มาคาดทับแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันมากลัด ค่อยๆกลัดนะคะ ใบตองเขาจะแตกง่าย ห่อนี้แม่บ้านได้ใบยอมาค่ะ วางรองสักหน่อยแล้วก็ตักหมกลงไป ใส่ลูกโดด เหมือนเดิมค่ะ จับมาทบกันแบบนี้ รวบหัว รวบท้ายค่ะ ใครห่อเก่งกว่าแม่บ้านก็จัดไปนะคะ เสร็จแล้วนำสายมาคาดแบบนี้ค่ะ เอาไม้จิ้มฟันมากลัด ใบตองต้องตากให้นานหน่อยนะคะ จะได้ไม่แตก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำจนหมดเลยนะคะ ได้ทั้งหมดประมาณ สิบห่อค่ะ ความสวยไม่ต้องพูดถึงค่ะ ความอร่อยนี่อร่อยแน่นอน น้ำในซึ้งเดือดแล้วค่ะ ยกขึ้นตั้ง เราจะปิดฝานึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ ห่อหมกที่ได้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ อืม หอมมากค่ะ นี่ค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ รสชาติอร่อยพอดีค่ะ เคี้ยวโดนหัวปลีกับหมู แล้วก็ผักนะคะ ใบอีตู่ ต้นหอม อร่อยสุดๆเลยค่ะ แล้วก็แถมลูกโดดลงไปด้วย แซ่บ ลองไปทำกันดูนะคะ หัวปลีเป็นพืชผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์มากๆ ทำก็ง่าย อร่อยสุดๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันเมนูหน้าคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ